กระผมนักเรียนร้อย Watcharapong S าลีศูนย์ชั้นปีที่สอง ตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาหนึ่งเรื่องที่เก้าครับ การประยุกต์ใช้คำสั่งยุทธการในการสั่งการงานทั่วไปของหน่วย สถานการณ์ สวัสดีกำลังพลทุกนาย เนื่องจากผู้บังคับกองพันจะมาตรวจหน่วยในวันพรุ่งนี้ หมวดของเราได้รับมอบภารกิจให้ดำเนินการเขตสุขาภิบาลรอบกองร้อย โดยผู้บังคับหมวดได้แบ่งมอบความรับผิดชอบให้แต่ละหมู่เรียบร้อยแล้ว ภารกิจหมู่เลขที่หนึ่งของเรารับผิดชอบตัดหญ้าและตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณหน้ากองร้อยให้แล้วเสร็จภายในเวลา สิบสองนาฬิกา ของวันนี้ เพราะช่วงบ่ายผู้หมวดจะทำการตรวจความเรียบร้อย ก่อนผู้บังคับกองร้อยจะมาตรวจในช่วงเย็น การปฏิบัติ เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผมจะแบ่งความรับผิดชอบดังนี้ ชุดยิงกอรับผิดชอบ ตั้งแต่ย่านกลางกองร้อยไปทางด้านซ้ายจนถึงคลังอาวุธ ชุดยิงขอรับผิดชอบ ตั้งแต่ย่านกลางกองร้อยไปทางด้านขวาจนถึงคลังสื่อสาร การช่วยรบหลังจากนี้ให้เบิกรับเครื่องมือและอุปกรณ์ ที่ด้านหน้าคลังเก็บของให้เรียบร้อย น้ำดื่มน้ำหวานเฮลูบอยมีสนับสนุนให้อยู่ด้านหน้ากองร้อยบริเวณนี้ ให้หัวหน้าชุดกำกับดูแลการปฏิบัติในส่วนของตนเองให้เรียบร้อย หากมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติแจ้งมาที่ผม ผมจะดูแลในภาพรวม และอยู่ร่วมทำงาน กับพวกจนจบภารกิจ การบังคับบัญชาและการติดต่อสื่อสาร ในห้วงของการปฏิบัติหากผมไม่อยู่หรือติดภารกิจ อื่นใดให้หัวหน้าชุดยิงกอและหัวหน้าชุดยิงขอปฏิบัติหน้าที่แทนผมตามลำดับ มีใครสงสัยปฏิบัติการปฏิบัติหรือไม่ ถ้าไม่มีใครสงสัย ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ให้ทุกนายเบิกรับอุปกรณ์ แยกย้ายดำเนินการได้ ขอบคุณครับ